สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers แม่ดูสุภาพขึ้นไหม ก็สุภาพสักครู่แหละครับเดี๋ยวก็ออกไลน์อีก ทีม2ทีมครับ PVP ครับ ได้ตัวใหม่มา ไปดูก่อนดีกว่านะ พรุ่งนี้เรนเจอร์ใหม่จะมาเหมือนกันนะครับ อาจจะเปิดนะเดี๋ยวดู skill ก่อน ก็น่าจะเทพครับ ก็ อีแวนเกเลียนใช่ไหม อันนี้ก็เป็นมังงะ แล้วก็มีอนิเมะด้วย <coughs> แต่ไม่เคยจบนะครับ ยังแต่งไม่จบ โอ้ตัวนี้ครับ ตีเร็ว move เร็วครับ ใส่ agility ครับ defense เยอะชิบเป่งเลย skill อะ คอนทุบนานๆ แล้วก็ทุบหนักๆ ทุบนานและทุบหนัก ตัวอื่นจะขึ้นหรือเปล่าวะ ต้อง40เลยเหรอ พอสัก2ดาวเราก็เริ่มสู้ไม่ได้แล้วครับ มันเหนียวเกิน ไป PVP กัน อีแวนเกเลียนก็เป็นอนิเมะในตำนานเลยนะ แต่ส่งก่อน 2004 เก่าแล้วเป็น10 ปีแล้ว อาจจะมีหนังมีอะไรมาเพิ่มมั้ง ก็เลยมาทำโปรโมชั่น แต่ก็ ระวังนิดนึงไอ้พวกนี้มันเหมือนเป่าฮื้อ หรือมันเลสอะคือมันหมดช่วงแล้วหมดโปรโมชั่นแล้วมันก็ไม่อัปเกรดแล้ว โอเคครับ ไปดู THUNDER กัน แพ้ก็แพ้นะ ใจจริงอยากชนะนะครับ แนะนำให้สู้กับคนแต้มสูงๆนะโอ้โห มาถึงก็ติดเลยว่ะ ทำไมแนวหน้ากูหายไปไหนหมดวะ ใช้ของจนหมดแล้วครับ ยังไปไม่ถึงหน้าบ้านเขาเลย อะไรวะ ทำแป๊ะอะไรกันอยู่วะ เวรละ ทุบให้เกลี้ยงหน่อยครับพี่ โอกาสเดียวแล้ว โอเค มงเข้าไป เหลืออะไรอ่ะเขาเหลือพายุอีกนี่ โอ้ คือบางทีก็สับสนไงว่า skill เขา skill คุณติดดีเหลือเกิน <laughs> skill เราแม่ง หายเกลี้ยงไหมว่าเขาเปิดเกมมาเขาติด skill เลย อ่ะแถมที่เหลือ ขอสู้กับแต้มสูงๆนะ ขอให้เกิน100แต้มอ่ะ ยอมเสีย1,000อ่ะ คือแพ้ก็ลบน้อยๆไง ผมบอกพูดตรงๆว่าดูดตังค์ชิบหายเลยนะ เมื่อวานสุ่มไปเกือบหมื่นมั้ง เจอแต่อย่างเงี้ย ขอสัก 2,500 อัพไหมเหรอ2,600 2,600แล้วกัน <coughs> เอาดิ อยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปครับ จะได้อะไรก็ได้แม่งดูดิ แค่แต้มใกล้ๆกันยังยากเลย เนี่ยหลอกแดกตังกันอย่างนี้แหละครับ อ่ะ 2,478 โห ได้แค่แรงสูสีอะครับ เอาดิ หมดหมื่นแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม โอ้ก็ไม่ให้เราได้ดิบได้ดีเลยแค่วะ คืออยากได้ก็ให้นะ กดให้ดูสักล้านหนึ่งเลยอะ จะได้รู้สึกรู้ว่ามันเป็นเกมที่น่าด่าขนาดไหน สมให้แต่อันดับล่างๆครับ เอาเกิน 2,500 ก็เอาได้ 2,500 ยังไม่เจอเลยมั้งเนี่ย เนี่ยเจอแต่เท่าๆกันนะครับ ไปก็ได้วะ แม่งแดกตังกระจายเลยอะ หมดอารมณ์พูดจะอื่นเลย โอ้ย ติดแล้ว เนี่ยติดแล้วอะทำไมฆ่าเขาไม่ตายอะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อัดน้อย โซเพื่อน skill หน่อยดีวะ ไม่ได้กดแร่แล้ววะ ชนะแล้วล่ะ ทีมผมต้องไม่แก้เยอะครับ ก็อย่างว่าครับเราต้องไป คิดแล้วก็จะร้องไห้เลย <laughs> ถ้ามีตัวเก่งๆถึงจะสู้เขาได้2458แล้ว โอ้ หมุนหน้าเด็ก เกิดอะไรขึ้น เอามาต่ำๆอีกแล้วว่าแพ้ก็ติดลบเยอะใครจะไปเอาอะ ไม่ได้อยากเสียเงินกับตรงนี้นะ คือแบบต้องไปอัปเกรดอะไรอีกต้องเยอะต้องแยะอัปเกรดทีก็200,000 up นะครับ ไอเทมน่ะ ยังไม่ได้ขึ้น6ดาวด้วยเลยด้วยซ้ำ2485เก่งของเรานิดเดียวเองนะโอ้โหเซ็งว่าไม่เอา โอ้ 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 แย่ได้แค่นี้แหละ เต็มที่แล้ว ตาหน้าค่อยเอา จากขึ้นสักทีนะครับ อยู่งี้จะโดนถีบลงเรื่อยๆแหละ ไต่ไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้ดูดิมาถึงติด skill เลย ยิงแม่งเลยครับหมั่นไส้ ติด skill กันดีเหลือเกินทำไมกูไม่ติดบ้าง อยู่ตรงนั้นแหละยิงมันให้ตาย เออจบว่ะ เออจบไปง่ายก็ดีดิ ดีใจครับชนะง่าย โอ้ จะเลื่อนหรือยังครับ2485แล้วนะ อ่ะรอบนี้ขอเยอะๆขอเยอะๆ 2,600ขึ้นเลยอะ แรงๆหน่อย เพนเทียมหนึ่งดิแพลตินัมหนึ่งดิ แพลตินัมหนึ่ง แพลทินัม1กูจะเลื่อนยังไงวะ เจอแต่อย่างนี้ คือหมายเขารู้ดีเลยใช่ไหมว่าเรา ฉลาดเรื่องเลื่อนชั้นแล้ว คือถ้าเรามี Guardian เราก็ช่วยการันตีชนะครับ เขาก็เลยล็อกให้เราเจอแต่กาก กากกว่าเราไม่ใช่ อ่อนหรอก ไม่ใช่สิ ไม่กากด้วย แค่แต้มน้อยกว่าเราครับ สนุกดี คือมันมีสุ่มครบ10 ครั้งแล้วได้สุ่มฟรี2 ครั้งไหม มันควรจะมีนะเนี่ย ผมไม่ได้เจอแพลทินัม1เลย เห็นแผ่นป่ะ เจอไหม ไม่มีนะ นี่แพลทินัม3ด้วยซ้ำ เจอแล้ว ขอแต้มนะครับ เนี่ยพอขนนกหมดก็เรื่องยาว พอตื่นเช้ามาก็จะลงยาวๆเลย เอ้าส้นตีนอย่างนั้นน่ะ เอาดิ เอาดิ วิ่งทะลุกันเฉยเลยอะ ติดโล่เลยเดี๋ยวเพื่อน โอ้วิ่งเป็นวัวเป็นควายไปชนเขาเฉย โอ้เขาติดโล่เองด้วย ติดโล่ก็เขาก็ขอฝั่งเรานะเว้ย ว่ะ ชนะง่ายจังเว้ย ยังไม่ขึ้น <laughs> เซ็ง โอเคครับไปหาขนนกเพิ่มกันดีกว่า ไป หรือ raid boss ดิ ไม่อยากเล่นอะไรทั้งนั้นก็เบื่อไง Special Stage ก็ไม่ออกให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกนี้มันจะรีด่านใหม่ไม่ใช่เหรอ ด่านใหม่จะมา ฉะนั้นมันอาจจะปรับไปให้ดีขึ้นง่ายขึ้นออกง่ายขึ้นก็รอดีกว่า หรือเปล่า ไป raid boss กัน ขอจัดทีมสักครู่แล้วกันครับ เอาละครับประมาณนี้แล้วกัน ทีมไหนก่อนทีมนี้ก่อนครับ จะได้ออกปั๊บใส่มาทั้ง stun และ slow raid boss กัน แถมไปเรื่อยเลยนะ ไม่จะเบื่อนะ เล่นให้มันเพลินๆบ้างครับปวดหัว ยากเกินแพ้บ่อยเกิน รูบี้ฟรีก็อยากได้ครับแต่ถ้าเกมมันยากไปก็ อยากจะถอยเหมือนกัน ตีไปกี่คนแล้ววะ กำลังจะได้2ดาวดิ คนเดียวอย่างนะครับ <laughs> ผมต้องตีตาม ไม่ได้จัดทีมมาเปิดไง จัดทีมมาตีตาม เย่โล่งๆ ที่เหลือได้เก็บไว้ตัวเลเวลสูงๆดีกว่า โอ้ย กระตุกแต่เช้าแล้ววะ ไหน slow ดิสังเกตให้ด้วยนะครับ เวน โอ้ ลงรูกันเป็นแถบ ใส่ stun ไป2ตัว ไหนโดน slow บ้างไหม เออนิ่งแล้วนิ่งแล้ว เอาใส่ไปเพิ่มใส่ไปเพิ่ม slow ด้วย นิ่งแล้วนิ่งแล้ว slow มัน slow มัน จะให้มันออก skill โอ้ยเสียงอะไรดังตรับเลย ตรับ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  ใส่ buff ไปใส่ buff ไป stun ไปอีก stun ไปอีกตัว เปลี่ยนทีม slow ด้วย slow 2ตัว stun ยิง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  ไม่รู้เรื่องเลยครับเริ่มเยอะแล้วครับ slow stun โต stun stun slow เปลี่ยนอีกทีม เอา stun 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 โหเกลี้ยงเลย stun มัน stun มัน เวน น่าจะได้เยอะแสน up 200,000 เยี่ยม ผ่านเกณฑ์ เอาไปลอกได้เลยนะครับทั้ง stun ทั้ง slow ตามสไป ขึ้นมา top rank เลย เป็นไงล่ะสมเป็นหัว Guild สักที <laughs> ธรรมดาได้ประมาณ 1% เท่ากับระดับ master นะ ช่วงนี้ attend กันเยอะดีขึ้นครับ ถือว่าผ่าน ประสบการณ์ Guild 6,200ครับ ถ้าเทียบกับในอันดับในไทยก็น่าจะประมาณอันดับ 20 ก็ที่จริงก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อะ แต่ไปประมาณนี้แล้วกันครับ เอาละ <sighs> สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ